อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed No Limit กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแต่งรถให้ดูกันอีกเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับรถที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Nissan Skyline GTR นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ ก็คันนี้ก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักคันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งตำนานของ Skyline นะครับ อีกหนึ่งตำนาน Godzilla นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ stage ของรถเนี่ยผมอัพไว้เต็มแล้วนะครับ คันนี้จะเต็มที่ หก ดาวนะครับแล้วก็เรื่องของพวกของภายในต่างๆ พวกเครื่องยนต์เกียร์ไนตรัสกล่อง อี ซี ยู ทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ตอนนี้ พี อาร์ ก็อยู่แค่ หกร้อยหกสิบแปด เท่านั้นเองนะครับ คือคันนี้ผมไม่ค่อยได้ขับไง ก็เลยไม่ค่อยได้อัพเยอะอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าผมอัพเยอะกว่านี้ พี อาร์ ก็เยอะกว่านี้แน่นอนแหละนะครับ แต่นี่ผมอัพไปประมาณกลางๆนะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ดาวเพิ่งจะ สามสี่ ดาวเองนะครับ พวกของแต่งภายในต่างๆนะครับ แต่ว่าตัว stage รถเนี่ยเราอัพเต็มหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นของแต่งภายนอกเนี่ยปลดล็อกให้เราไปแต่งได้ครบหมดแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเริ่มแต่งของแต่งภายนอกต่างๆกันเลยดีกว่านะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็มาที่ Mod Shop เลยนะครับ อ่ะ โอเค มาที่ Mod Shop นะครับ เลื่อนหารถเรานิดนึง อยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่นี่นะครับ Skyline GTR นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันที่อ่าเรื่องของ Body Shop กันก่อนเลยนะครับ กดไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ชุด kit ก่อนนะครับ พวกชุด kit ของแต่งต่างๆนะครับ ว่าจะมีชุดแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นชุดคล้ายๆชุด splitter ชุด side skirt นะครับ เล็กๆ ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่จะมีขนาดด้วย แล้วก็ diffuser หลังเนี่ยจะดูใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงอ่ะ ใหญ่กว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ diffuser อลังการมากอันนี้นะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ต่างจากของเดิมยังไงวะ เหมือนของเดิมเลยนี่วะทำไมมันดูเรียบๆเหมือนของเดิมเลย ลองเทียบกับของเดิมดูนะครับ รู้สึกว่าจะแทบไม่ต่างกันเลยนะ จะต่างกันแค่นิดเดียวนะสำหรับของแต่งตรงนี้นะครับ นี่ตรงสเกิร์ตข้างจะเห็นได้ชัดนะครับตรงนี้นะครับ อ่า มันจะคล้ายๆโค้งมารับตัวล้อนิดนึงนะสำหรับของแต่งตรงนี้นะครับ แล้วก็รู้สึก splitter ด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นของแต่งเนี่ยจะเป็นสีตัวรถเลยนะครับ ถ้าเป็นของเดิมจะเป็นสีดำธรรมดานะครับ แล้วก็รู้สึกด้านหน้าจะมีรูเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ของเดิมจะไม่มีนะครับ แค่นี้เนาะ อันนี้ชุดแต่งแบบเรียบๆแทบไม่ต่างจากของเดิมเท่าไหร่นะสำหรับชุดนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดโป่งนะครับ โป่งนิดหน่อยนะครับ โป่งล้อออกมานิดนึงนะครับ ผมว่าอันนี้ยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมว่าโป่งมันเล็กไป อันนี้ก็จะเป็นโป่งผสมกับอ่าพวกชุด diffuser อันแรกๆเมื่อกี้นี้นะครับ เอามาผสมกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นโป่งใหญ่ขึ้นนะครับ ลากยาวถึงด้านล่างเลยนะครับ แต่ผมว่ามันดูยังดูแปลกๆอยู่ ผมว่ายังดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะสำหรับโป่งตัวนี้นะ ผมว่ามัน ไม่รู้สิ ผมว่ามันยังดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่สำหรับรถคันนี้นะครับ โป่งตัวนี้ ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับผม แค่มีเพิ่ม side skirt อ่า diffuser ทั้งหลายแหล่เข้ามานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโป่งเล็กๆเหมือนกันนะครับ อืม นะครับส่วนใหญ่ก็ชุด kit ต่างๆก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับอุ้ยอันนี้สวยโป่งอย่างนี้ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยนะเป็นโป่งอันใหญ่ๆเลยนะอารมณ์คล้ายๆพวก Rocket Bunny อะไรพวกนี้เลยนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับขนาดด้านหน้านี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับใหญ่แบบใหญ่มากนะครับอารมณ์เหมือนพวกรถ Time Attack เลยนะครับสำหรับขนาดด้านหน้านะครับใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ diffuser ด้านหลังก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายเป็นยังไงอุ้ย เฮ้ยสุดท้ายนี่ก็สวยนะครับเป็นโป่งล้อแบบว่า ไม่ใช่โป่งโค้งๆมีรอยเย็บแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นโป่งแบบ นูนขึ้นมามีความเหลี่ยมมีความอะไรนะแต่ผมว่ามันสวยลงตัวนะอารมณ์ประมาณว่ารถแข่งในสนามอะนะครับผมว่านี้สวยนะเออว่าผมเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะผมว่าอันนี้สวยสุดแล้วในบรรดาชุด kit ที่อ่าดูดูมานะครับผมว่าอันนี้แจ่มสุดนะครับใส่เป็นตัวนี้ไปแล้วกัน นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ารถจะเตี้ยลงไหมรู้สึกว่ารถจะเตี้ยลงนิดนึงด้วยนะครับ โอเคมาดูต่อที่พวกของแต่งชิ้นเล็กๆกันบ้างนะครับมาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าขอดูกันที่หลังคาก่อนดีกว่านะทำไมมันไม่ขึ้นวะอันนี้ roof scoop นะครับ หลังคาก็จะมีช่องรับอาอากาศด้านบนนะครับ ซึ่งใส่ดีไหมเอ่ยจริงๆผมว่าเดิมๆมันก็สวยแล้วนะหรือใส่อันเล็กๆแบบนี้ดี ผมขอไม่ใส่ดีกว่าว่ะผมว่าอันเดิมสวยกว่านะแบบเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับผมว่าแบบนี้สวยกว่าก็ไม่ใส่แล้วกันนะสำหรับอ่า roof scoop นะครับ แล้วก็อ่า hood นะครับฝากระโปรงหน้านะครับมีให้เลือกค่อนข้างน่าจะเยอะอยู่นะครับเยอะเลยนะครับมีแปดแบบให้เลือกนะครับก่อนนี้จะเป็นแบบแต่งอันแรกนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศซ้ายขวานะครับมีคล้ายๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะก้อนๆตรงนี้นะครับไม่รู้ใช่กิ๊บล็อกหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าใช่นะครับโอ้อันนี้ก็สวยเนี่ยเป็นช่องใหญ่ตรงกลางเลยนะครับเอ้ยนี่สวยดีนะ นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับเป็นช่องตามที่เห็นเลยเนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าช่องแบบนี้มันต้องเรียกว่าอะไรนะครับโอเค แล้วก็นี่จะเป็นอ๋อฝากระโปรงคาร์บอนครับผมเออสวยดีนะครับอ๋อนี่ก็เป็นคาร์บอนแบบเจาะรูเหมือนอันแรกนะครับ อืมอันนี้จะเหมือนเดิมแล้วแค่เป็นคาร์บอนเฉยๆนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวผมนะผมว่า ผมว่านะถ้าเป็นฝากระโปรงผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะมันดูเข้ากับชุดแต่งเราดีอะมันดูเหมือนพวกแบบรถแข่งในสนามดีนะครับรูแบบเนี้ยนะครับผมแต่เราจะเอาเป็นคาร์บอนหน่อยแล้วกันนะครับใส่เป็นอันนี้แล้วกันนี่เป็นรูแบบนี้นะแล้วก็เป็นคาร์บอนด้วยนะครับมันจะดูคล้ายๆแบบรถแข่งในสนามดีเห็นปะ เออดูซิ่งดีนะครับโอเคใส่เป็นฝากระโปรงตัวนี้ไปแล้วกัน นะครับแล้วก็มาเรื่องของอ่า headlight กันบ้างนะครับไฟหน้า ไฟหน้าก็มีแค่คิ้วเพิ่มเข้ามานิดเดียวนะครับซึ่งเราจะใส่ดีไหมอ่ะผมขอไม่ใส่ดีกว่านะผมว่า ไม่ใส่สวยกว่านะครับปล่อยแบบโล่งๆแบบนี้เดิมๆไว้สวยกว่านะครับสำหรับคิ้วไฟหน้านะครับ โอเคต่อมามาดูที่เรื่องอะไรอีกเนี่ยมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ mirror นะครับกระจกมองหลังนะครับ อ่าใส่เป็นอันไหนดีมีอันเล็กด้วยเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสองขานะครับมีขาแบบสองขาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบธรรมดานะแต่เป็นคาร์บอนนะครับซึ่งผมชอบแบบอันเล็กมากกว่านะอันเล็กเหลี่ยมๆเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยนะครับอันนี้เป็นคาร์บอนด้วยนะครับผมว่าใส่เป็นอันเล็กเหลี่ยมๆคาร์บอนแบบนี้ไปแล้วกันนะครับผมชอบอันนี้มากที่สุดละโอเค apply ไป ต่อไปมาดูกันที่เรื่องของ Roof spoiler กันบ้างนะครับ roof spoiler ตรงนี้นะครับใส่เป็นอันไหนดีอะมีคล้ายครีบปลาแบบนี้ด้วยนี่ครับ อันนี้ก็สวยนะหรือเราจะปล่อยโล่งๆเดิมๆดีโล่งๆเดิมๆก็สวยนะครับ อืมหรือใส่เป็นครีบแบบนี้ดีนะครับ ใส่เป็นครีบผมว่ามันดูแปลกว่ะ ใส่ไปที่บังแดดแบบนี้ดีกว่านะแบบคาร์บอนด้วยนะครับใส่ไปอันนี้ไปแล้วกันผมว่าอันนี้น่าจะสวยสุดแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับต่อมามาดูเรื่องของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์อันนี้เป็นของนิสสันนะครับก็จะมีแบบสปอยเลอร์เดิมแบบนี้กับเอาออกไปเลยนะครับเป็นแบบนี้เรียบๆนะครับซึ่งผมว่าใส่เป็นสปอยเลอร์สูงๆหน่อยดีกว่านะครับให้มันแบบว่าเข้ากับชุดแต่งเราที่เป็นออกแนวรถแข่งแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวหาสปอยเลอร์สูงๆแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้เป็นสปอยเลอร์คาร์บอนนะครับแต่มันยังเตี้ยไปอ่ะผมว่ามันต้องมีสปอยเลอร์สูงกว่านี้เนี่ยนี่อันนี้ก็สูงขึ้นมานะครับอันใหญ่ขึ้นนะครับ ดูแบบอารมณ์รถแข่งมากขึ้นเลย นะครับอืมดูไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆสปอยเลอร์เดิมเลยนะคล้ายๆสปอยเลอร์เดิม นะครับอู้เฮ้ยอันนี้สวยนะครับน่าจะเข้ากับแนวรถแข่งนะอารมณ์แบบ Time Attack เลยนะครับสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับเอ้ยสวยอยู่นะเข้าอยู่นะผมว่าเข้าอยู่ นะครับเข้าชุดแต่งอยู่นะครับ ตัวนี้ล่ะเฮ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้นะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อืมสวยๆหลายแบบว่ะ นะครับอันนี้รู้สึกจะเตี้ยไปหน่อยว่ะอันนี้เตี้ยมากนะครับผมว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะครับมาจับด้านล่างตรงนี้นะจับตรงฝากระโปรงหลังด้านล่างนะครับ เฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะผมว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกัน คือเอาไหนดีอะเลือกไม่ถูกสวยๆหลายแบบเอ้ยอันนี้ก็สวย สวยอีกแล้วนะครับ เอ้ยนี้ดู เออว่ะดูรถแข่งดีว่ะนะครับมันดูใหญ่ดูหนาแล้วก็ตัวขาเนี่ยจะมาจับด้านบนของสปอยเลอร์นะครับ มันดูแบบเหมือนรถแข่งในสนามจริงๆอ่ะเออสวยดีว่ะผมว่าน่าจะเข้ากับชุดแต่งนี้ดีนะ นะครับสำหรับสปอยเลอร์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนนะครับอันนี้เป็นแบบตูดเป็ดธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้เหมือนของเดิมเลยแต่เป็นคาร์บอนปะ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เป็นตูดเป็ดคาร์บอนเฉยๆนะครับโหมีให้เลือกเยอะมากอะนะครับหมดละนะครับอันนี้อันสุดท้ายจะเป็นตูดเป็ดแล้วก็เป็นคาร์บอนด้วยนะแต่ว่าคาร์บอนนี่จะยาวมาถึงตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะครับมีรอยน็อตยึดด้วยนะตรงนี้อันนี้ก็สวยดีนะแต่ผมว่ามันยังไม่เข้ากับชุดแต่งของเราเท่าไหร่นะครับผมว่าสปอยเลอร์อันใหญ่ๆเมื่อกี้นี่อันนี้นะครับผมว่าอันนี้ดูเข้าสุดแล้วนะครับ เออดูแบบรถแข่งในสนามเลยอ่ะเออใส่เป็นสปอยเลอร์ตัวนี้ไปแล้วกันนะมันจะดูใหญ่นิดนึงนะครับตามสไตล์รถแข่งนะครับโอเคประมาณนี้เนาะด้านหลังแล้วหมดยังยังเหลือเยอะเลยนะครับเหลือ อ่า tail light นะครับไฟหลังนะครับไฟหลังก็ไม่มีอะไรครับผมแค่เป็นแบบอ่ามืดลงเฉยๆนะครับก็ใส่เป็นแบบมืดไปแล้วกันนะครับให้มันดูซิ่งมากขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของป้ายทะเบียนนี้เราข้ามไปนะครับเราไม่แต่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าท่อไอเสียเนี่ยจะแต่งไม่ได้นะครับผมพยายามหมุนหามุมที่มันจะขึ้นมาให้เรากดแล้วแต่มันไม่ขึ้นมานะแสดงว่าน่าจะแต่งไม่ได้นะสำหรับท่อไอเสีย ตรงนี้นะครับน่าเสียดายนะครับอยากแต่งท่อมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรโอเคน่าจะหมดแล้วไหมเหลือแค่ตัว เรื่องของล้อแล้วนะครับมาดูเรื่องของล้อกันบ้างดีกว่า นะครับสำหรับล้อก็มีเลือกหลายแบบเลยนะครับเดี๋ยวขอเลือกสักแป๊บหนึ่งเนาะ เอาเป็นอะไรดีอะเป็น บี พี เอส ตัวนี้ไหม บี พี เอส ก็สวยนะ ก็ดูเข้าดีนะครับหรือจะเป็นตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้ ตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ เออว่าตัวนี้เข้าดีนะครับผมว่าดูใช้ได้นะครับ เอ็นไกเนี่ยครับเอ็นไกผมว่ายังยังไม่ยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ล้อมันสวยแหละแต่ผมว่าส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ได้นะครับ อืมหรือแม็กแบบนี้ดี หรือเป็นตัวนี้ ไม่เอาดีกว่า W Work นะครับ อันนี้ผมว่าก้านเยอะไปหน่อยนะครับก้านแม็กเยอะไปหน่อยอันนี้เป็น W Work อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่ผมว่ายังดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมขอหาล้อแป๊บนึงเนาะ อืมล้อมีให้เลือกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เอ้ยอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้โรติฟอร์มเนี่ย โรติฟอร์มก็สวยนะ แต่ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับอืม เอาเป็นล้อตัวไหนดีอะไลจิน โอ้ไลจินอันนี้ก็สวยนะครับ ล้อสวยๆหลายแบบเลยนะ อืม หมดแล้วนะครับผมว่าผมจะใส่เป็นล้อ บี พี เอส แล้วกันนะครับ บี พี เอส ตัวแรกนะครับตัวไหนวะตัวนี้นะครับเนี่ยผมว่า บี พี เอส ตัวนี้ดูเข้าดีนะผมจะใส่เป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกัน นะครับโอเค apply ไป เสร็จแล้วนะครับสำหรับเรื่องของของแต่งภายนอกนะครับน่าจะหมดแล้วไหม น่าจะครบหมดแล้วแหละนะครับเหลือแค่เรื่องของสีและก็ลายรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสีแล้วก็ลายรถกันต่อเลยนะครับ โอเคมาที่เรื่องของสีนะครับ ก็เรามาดูเรื่องของอ่าสีกระจกรถก่อนนะครับสีกระจกก็เอาเป็นแบบธรรมดาธรรมดาเนาะแบบดำๆหน่อยแล้วกันเนาะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับใส่ไปแล้วก็ สีตัวคาลิปเปอร์กับล้อเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนที่หลังนะครับขอเปลี่ยนสีของ body ก่อนแล้วกันนะครับสีของ body นะครับจริงๆคันนี้ผมอยากได้เป็นโทนสว่างนะครับอยากจะได้เป็นสีขาวๆฟ้าๆหน่อยก็ได้เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยนะครับขาวๆฟ้าๆนะครับแต่ผมว่ามันยังดูแปลกๆว่ะยังดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เอาเป็นขาวล้วนดีกว่าเนี่ยขาวล้วนก็สวยนะ นะครับเอาเป็นขาวล้วนดีไหมขาวล้วนก็ดูดูสว่างดูสบายตาดีอะ นี่ครับ หรือจะเอาเป็นเทาแบบเดิมมันก็ดูดุดีนะครับผมเทาแบบเดิมมันอันไหนวะรู้สึกจะเป็น เป็นอันนี้ป่ะนี่อันนี้นะครับเทาแบบเดิมมันก็ดูดุดีนะครับ หรือจะเอาเป็นเทาแบบเดิมดีเรียบๆแบบนี้ก็สวยแล้วนะ เออ นะครับหรือจะเป็นสีขาวดี เดี๋ยวผมขอลองใส่เป็นสีขาวก่อนนะครับแล้วลองไปเลือกลายดูเผื่อมันจะสวยกว่าสีเทานะครับเดี๋ยวถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวกลับมาใส่สีเทาเหมือนเดิมเดี๋ยวขอใส่เป็นสีขาวก่อนแล้วกันนะ นะครับแล้วก็มาดูลายกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาว่ามีลายไหนเนี่ยที่มันเข้ากับสีขาวไหมถ้ามันไม่มีผมจะได้เปลี่ยนกลับเป็นสีเทาเหมือนเดิมนะครับก็จริงๆผมก็มาเล็งๆดูแล้วแหละพวกลายอ่ะนะครับจริงๆ เอ่อผมอยากได้ลายเป็นลายไหนวะแป๊บนึงนะ เนี่ยลายเนี้ยนี่ครับ ลายนี้สีนี้ดีไหม เออสีนี้ก็สวยนะดูสว่างดีอะ นะครับดูรถซิ่งดีนะครับผม เออแบบนี้ดีไหมแบบนี้ก็สวยนะเออ เป็นสีขาวแต่ว่าลายเป็นสีเทาแบบนี้ก็สวยนะครับ อืม แล้วอันนี้ล่ะเฮ้ยนี่ก็ใช้ได้นะ เฮ้ยนี่ก็ใช้ได้นะสวยดีเออว่านี้สวยนะครับเป็นสีขาวตัดน้ำเงินนะครับ ลายสีน้ำเงิน นะครับสวยดีสวยดีเออว่ะเอาเป็นลายนี้ไหม ผมขออนุญาตเอาเป็นลายนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ตัวรถเป็นสีขาวนะครับไม่เปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับรถแบบโทนสว่างๆหน่อยมีลายนิดนึงนะครับจริงๆก็ไม่นิดนึงลายก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ผมว่าสวยผมว่าสวยสีขาวตัดน้ำเงินแบบนี้นะครับ โอเคใส่เป็นลายตัวนี้ไปแล้วกันนะครับดูสว่างตาดีนะครับสีขาวแบบนี้แล้วก็ลายแบบอย่างนี้นะครับ ดูมีมิติดีนะครับส่วนตัวนะส่วนตัวผมเชื่อว่ามีบางคนที่ดูอยู่ไม่ชอบเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าสไตล์การแต่งรถแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะความสวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเช่นกันนะส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้มันสวยดีนะครับอันนี้ผมแต่งตามใจผมนะครับที่ผมพูดอย่างนี้คือเพราะว่าคลิปก่อนๆอันนี้ก็มีประเภทที่ว่าคอมเมนต์ว่าไม่เห็นสวยเลยพี่แต่งอะไรของพี่มันมีนะครับคอมเมนต์พวกนี้อธิบายนิดนึงว่าความสวยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้สวยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาต่อที่เรื่องของอ่าสีของตัวล้อกันดีกว่านะครับสีตัวล้อเป็นสีอะไรดีอะจริงๆสีเดิมก็สวยนะสีเทาแบบนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวไปเลยนะครับสีขาวก็เออดูสว่างดีนะดูเข้ากับตัวรถดี นะครับหรือจะให้มันตัดไปเลยนะสีออกแบบดำไปเลยดีไหม เนี่ยนี่สีดำไปเลย ว่าเฮ้ยสีดำก็ใช้ได้นะเพิ่มความดุขึ้นมานิดนึงนะที่ส่วนของล้อนะครับสีแป๊ดๆเลยไหมสีเขียวไม่น่าเข้า หรือจะเป็นแบบว่าสีน้ำเงินดีนะครับสีน้ำเงินให้เข้ากับตัวลายเอ้ยสวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกัน นะครับแต่เอาให้มันอ่อนลงหน่อยเป็นสีฟ้าไหม ก็ใช้ได้นะ เออว่าออกสีน้ำเงินก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นแบบน้ำเงินแบบเมทัลลิกดูหน่อย นะครับแบบนี้ เออสวยดีนะครับสวยดี เออว่ะใช้เป็นสีน้ำเงินก็ได้เนาะน้ำเงินเข้มๆหน่อยดีกว่า นี่น้ำเงินเข้มๆก็โอเคนะครับ เออว่ะใส่เป็นน้ำเงินเข้มแบบนี้ดีไหม น่าจะใช้ได้อยู่นะ มาดูสีพวกสี candy บ้างสิ สีนี้ก็สวยนะ เออสีไหนดีวะหรือจะเป็นน้ำเงินแบบสีด้านแบบนี้ดี นี่นะครับสีด้าน ผมว่าสีด้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับอ่าสีโครม น้ำเงินโครม ไม่โอเคไม่โอเค ผมว่าน้ำเงินเมทัลลิกอะผมว่าสวย น้ำเงินฟ้าแบบเนี้ยนะครับแต่จะเอาเป็นโทนไหนดีมีหลายโทนเหลือเกินนะ สีเมทัลลิกเฮ้ยโทนนี้ก็สวยนะ ดูเข้มๆหน่อยหรือจะเข้มไปเลยแบบนี้ อันนี้เข้มไปผมว่า หรือจะเป็นนี้ดี อืม ผมว่าเนี้ยโอเคส่วนตัวผมว่าน้ำเงินนี้โอเคนะครับ ใส่เป็นน้ำเงินนี้แล้วกันนะสำหรับสีของตัวล้อนะครับ สำหรับเกมนี้มันเปลี่ยนสีตรงขอบล้อไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นสีโครมแบบนี้ไปนะครับก็ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของเบรกคาลิเปอร์แล้วกันนะครับเบรกคาลิเปอร์คือสีของตัวเนี่ยตัวปั๊มเบรกนี่ครับก็เอาเป็นสีอะไรดีอะสีน้ำเงินหรือสีฟ้าดีไหมให้มาดูกลืนๆกับตัวรถหน่อย ผมว่ามันจะดูฟ้าเกินไปนะอยากจะได้สีที่มันตัด สักหน่อยดีกว่านะครับอันนี้สีม่วงนะครับสีม่วงไม่ค่อยตัดเท่าไหร่นะกลืนไปสีชมพู ไม่น่าเข้า <laughs> นะครับสีชมพูไม่น่าเข้าเอ่อสีแดงนะ สีแดงก็สวยนะดูตัดดีนะครับอารมณ์เบรก Brembo นะครับ สีเหลืองไหม สีเหลืองก็พอใช้ได้นะครับแต่ยังไม่โดน สีส้ม สีส้มก็ยังไม่โดนหรือจะเป็นสีดำไปเลยดี สีดำก็โอเคนะ เออว่ะสีดำให้มันดูมืดๆไปเลย ก็ใช้ได้นะมันจะดูมีความดุเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับตอนนี้ผมลังเลระหว่างสีดำกับสีแดงอยู่ว่าจะเป็นสีไหนดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าสีดำน่าจะดูโอเคกว่านะครับ ใส่เป็นสีดำไปดีกว่านะครับนี่แบบนี้ดีกว่านะครับ โอเคใส่เป็นคาลิเปอร์เบรกสีดำไปแล้วกันนะครับโอเคน่าจะเสร็จหมดแล้วนะสำหรับของแต่งต่างๆแล้วก็เรื่องของสีรถลายรถเราก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลองทดสอบวิ่งเล่นกันดูในสนามแข่งเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้หลังจากแต่งสวยแบบนี้แล้วไปวิ่งในสนามเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่สนามแข่งกันเลย ก็สำหรับสนามแรกนะครับผมก็จะมาแข่งกันที่สนามนี้เลยนะครับสนามนี้ก็จะเป็นความยากระดับรู้สึกจะเป็นมีเดียมนะครับนี่เป็นความยากระดับมีเดียมนะครับสีเหลืองๆนะครับโอเคเรามาลองแข่งกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะแข่งกับ Ford Falcon นะครับ งอรถคู่แข่งครับผม ในรถเราก็สวยเหมือนกันนะครับ เฮ้ยสวยดีว่ะมองมุมนี้ก็สวยดีนะครับลองเบิ้ลนะครับ โอ้ยเสียงใช้ได้เสียงใช้ได้ backfire โหดมากไปโอ้โหมาถึงกูแซงเลยเหรอ โอ้โห แรงเกินนี่ครับผม นี่ขนาดยังอัพไม่เต็มนะครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับรถบอทมันกากอยู่แล้วในสนามนี้ นี่ครับมาขับเล่นๆโชว์ตัวเฉยนะครับ โอเคไปครับผม ดีไปดีไปดีไปปืด เขินสักทีโอ้โห โคตรไวโคตรแรง โอ้โหโอ้โหเกือบเกือบสี่ร้อยเนี่ยเมื่อกี้ความเร็ว นะครับผมสามร้อยเก้าสิบไปปลายเลยเมื่อกี้ โอ้โห เรียบร้อยนะสนามแรกนะจบไปแบบรวดเร็วนะครับ ง่ายๆชิวๆครับผมรถบอทเกมนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับแข่งแบบเหมือนเหมือนมาขับเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสนามต่อไปกันเลยดีกว่า ก็สำหรับสนามต่อไปก็จะเป็นสนามนี้เลยนะครับ ก็ใช้รถคันเดิมนะครับอ่า Skyline อาร์ สามสิบสอง เหมือนเดิมนะครับด่านนี้จะเป็นระดับ medium เหมือนเดิมนะครับโอเคเรามาลองดูกันนะรู้สึกจะแข่งกับ Dodge Challenger เอส อาร์ ที แปด นะครับรู้สึกว่าค่า พี อาร์ เราจะมากกว่านิดนึงด้วยซ้ำนะครับอันนี้น่าจะชิวๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ อย่างที่บอกเหมือนมาขับเล่นเฉยๆนะครับ คู่แข่งเหมือนแบบตัวประกอบนะครับโอเคเบิ้ลนิดนึง โอ้โหเสียงใช้ได้เสียงเอาเรื่อง ไปครับผม ปื๊ด ปื๊ดเดี๋ยวผมจะต่อคู่แข่งโดยการผมไม่กดในตัดแล้วกันดูที่ว่าผมจะแซงได้หรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วไม่น่าได้ <laughs> เนี่ยดูทรงไม่น่าได้ต้องกดสักหน่อยแล้วกันปื๊ด ถ้าผมไม่กดนี่น่าจะสู้ไม่ได้นะครับสำหรับคู่แข่งคันนี้ ต้องกดสักหน่อย นะพอแซงได้แล้วปุ๊บมันก็จะ สบายเลยนะครับ คู่แข่งจะแซงเราไม่ได้แล้ว ขับเล่นครับผม ด ดิฟนิดนึงดิฟนิดนึง โอเคโอเค โอเคครับผมเก็บในตัดหน่อย เก็บในตัดสักนิดนึง เอาให้เต็มหลอดเลยแล้วกัน เข้าโค้งเข้าโค้งโอเค โอ้โหเราทิ้งห่างคู่แข่งอยู่หกสิบกว่าเมตรเนี่ยครับสบายสบายครับผม โอ้โหในตัดเต็มหลอดแล้ว กดสักหน่อยแล้วกัน อืดเข้าเส้นชัยไป สบายสบายเนี่ยผมคันนี้ ชิวๆครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับด่านต่อมาก็จะเป็นด่านด่านนี้เลยนะครับ ก็จะใช้รถคันเดิมนะครับเป็นระดับมีเดียมเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะแข่งกับรถอะไรเอ่ย แข่งกับ Ford Mustang จี ที ครับผม รู้สึกว่ารถบอทคันนี้จะ พี อาร์ มากกว่าเรานะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับมาลองดูกัน ว่าเราจะชนะได้หรือเปล่า นะแต่ไม่น่ายากอยู่แล้วนะบอทเกมนี้อย่างที่บอก ไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้าไม่ใช่ระดับ hard นะครับอันนี้เป็นระดับ medium ก็ชิวๆนะครับผมเออ drift เล่นครับผม drift เล่นยังไม่เปิดในตัดครับผมต่อให้บอทนำไปก่อนนี่ครับไปครับไปครับยังไงครับผมยังไงครับผม ไม่กดในตัดด้วยไม่กดในตัดยังแซงแซงไหมไม่แซงว่ะแม่งกดในตัดหนีโอเคเรากดในตัดตามครับผม ฮู้ เรียบร้อยครับผมแซงแบบชิวๆครับผมกินนิ่ม โอเคอืดโอ้โหความแรงเกือบสี่ร้อยครับผมเมื่อกี้อืดเรียบร้อยครับผมเข้าเส้นชัยไปแล้ว นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการลองเอามาขับสำหรับเจ้า Nissan Skyline GTR อาร์ สามสิบสอง ของเรา นะครับก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็มาแต่งให้ดูขำๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Nissan Skyline GTR อาร์ สามสิบสอง นะครับคันนี้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแต่งรถอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า